สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 14:30 น.โดยประมาณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยกบางพลัดครับ ถนนสิรินธรมุ่งหน้า ไปสะพานซังฮีครับ เต็มระบบครับ ภัยสงครามจะเกิดขึ้นยังไงที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ตำรวจจราจรสน.บางพลัดจัดหนักจัดเต็ม นะครับ นี่ครับท่าน สารวัตรสน.บางพลัดครับ เช่นเดิมเช่นเคย ภัยสงครามจะเกิดยังไง ก็ นะครับตามนั้นนะครับ แต่ที่นี่ก็ยังเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะมี ลูกหลงมาทางนี้จะมีการตั้งด่านไหมอันนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับนะแต่ก็อยากขอให้มีนะครับนะ ก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทหารทุกๆนาย อ้าวโบกแล้วไม่มีความผิดไปต่อ <laughs> โอ้นะพี่น้องเอ้ย นะครับช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับสวมหมวกกันน็อกออกจากบ้านอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะครับ พี่ๆจราจรสน.นี้เขาเข้มงวดมากครับ สน.บางพลัดนี่เขาเข้มงวดสุดๆนะครับไปว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้นะครับ อุปกรณ์เขาก็ค่อนข้างที่จะครบอยู่ ก็ไม่ว่ากันครับ ทำถูกทำไปครับ ภัยสงครามยังไงก็ตามนั้น นะครับใครจะเป็นยังไงตำรวจไทยก็ยังเหมือนเดิม นี่แหละครับอาชีพตำรวจ กับอาชีพทหารต่างกันไหมก็พิจารณาอีกแล้วกันนะครับ ผมก็ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ